ทุกท่านสามารถติดตามอ่านนิยายเรื่องปราณจอมคนเหนือพิภพภาคปฐมบทล่วงหน้าได้ที่เพจหรือแอปทันวลัย Read the Right Fiction Lock เด็กดี และกวีบุ๊กหรือสนับสนุนอีบุ๊กได้ที่เมปมาร์เก็ตตามลิงก์ด้านล่าง และฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆของเรากันครับ
บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดความลับในห้องศิลาแลง คงกระพันค่อยๆขยับเข้ามาดูผลงานการอาบแสงจันทร์และดูดกลืนพลังฌานก็ให้ตกตะลึงกับสีสันของดาบวงพระจันทร์บริเวณด้ามของดาบวงพระจันทร์ทั้งสี่เปล่งประกายสีเหลืองนวลดังออร่าของแสงขันวูบวาบมืดสว่างพร้อมเสียงดังวิ่งวิ่งอย่างช้าๆสลับไปมา เป็นปรากฏการณ์ที่คงกระพันเองก็ยังไม่เคยเจอ แสงขัน รีบมาดูนี่เร็วเข้า สองแฝดรีบเร่งตัวคลานเข้ามาดูตามที่คงกระพันเรียกเมื่อเดียวเช่นนั้นก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ดูดูมันเหมือนกำลังร้องเรียกพวกข้าสองคนเลยขันมองหน้าแสงแล้วทั้งคู่จึงมองหน้าคงกระพันเหมือนต้องการคำอธิบายคงกระพันจ้องมองแล้วก็ย่นคิ้ว ข้าก็จนปัญญาที่จะอธิบายนะเพราะนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ข้าเห็นเช่นเดียวกันกับเจ้านี่แหละเสียงเอตโรของทั้งสามปลุกบุญวันและวิทยาที่กำลังหลับให้ตกใจตื่นเมื่อรู้ว่ามีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นจึงรีบตรงเข้ามาสมทบสังเกตดาบวงพระจันทร์ที่กำลังเปล่งประกายเพียงแค่ด้ามดาบเท่านั้นแล้วก็อุทานขึ้นแทบจะพร้อมกันแสงขันมือสั่นเทาค่อยๆเอื้อมจับดาบวงพระจันทร์ของตนขึ้นมาทันทีที่กางฝ่ามือในระดับสูงจากดาบประมาณหนึ่งคืบดาบวงพระจันทร์ทั้งหมดก็ถูกดูดเข้ามาหาฝ่ามือในทันทีจากนั้นแสงออร่าจากดาบก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างของทั้งสองคนจนเกิดเป็นสีเหลืองนวลในแบบเดียวกันจะมีก็เฉพาะส่วนโคนของดาบจนถึงปลายเท่านั้นที่ยังไม่มีออร่าทั้งสองหลับตาลงช้าๆรู้สึกว่าพลังออร่าที่ได้รับกลับเข้ามานั้นมีไออุ่นบางอย่างแผ่ซ่านเข้ามาด้วย ทันใดนั้นออร่าแสงสีเหลืองนวลก็เกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเปลวเพลิงสีเหลืองนวลเล็กๆห่อหุ้มร่างกายเอาไว้ นี่มันอะไรกันทั้งสองอุทานขึ้นพร้อมกันรู้สึกว่าร่างกายมีความร้อนระอุก่อกำเนิดขึ้นมายิ่งกระชับดาบแน่นก็ยิ่งมีเปลวเพลิงเหลืองนวลเข้มข้นขึ้นราวกับเป็นการแสดงอารมณ์ของแสงขันออกมาทางออร่า ตอนนี้ดาบวงพระจันทร์เหมือนกับเป็นหนึ่งเดียวกันกับข้าจริงๆแล้ว แสงมองออร่าเปลวเพลิงเหลืองนวลใช่รู้สึกแปลกกว่าเมื่อก่อนมากข้ากำดาบหลวมๆก็ไม่ได้รู้สึกหนักหรือดาบจะตกแต่อย่างใดคล้ายกับว่าดาบเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งจริงๆด้วย ขันจ้องมองแสงที่พยักหน้ารู้สึกเช่นเดียวกัน ดาบวงพระจันทร์แต่ละด้ามหนักร่วมสิบกิโลกรัมแต่เจ้าบอกว่าตอนนี้มันเบาขึ้นจนแทบไม่รู้สึกหนักนี่มันมหัศจรรย์มากนะขนาดแค่คืนเดียวพวกเจ้ายังรู้สึกได้ถึงขนาดนี้คืนถัดไปออร่าคงกลืนดาบไปถึงครึ่งหนึ่งและข้าเดาว่าคืนสุดท้ายออร่าจะเต็มทั้งดาบถึงเวลานั้นเจ้าต้องลุ้นต่อว่าจะเกิดปรากฏการณ์อะไรอีกบ้างตอนนี้เก็บเข้าฝักก่อนเถอะ คงกระพันพยักหน้าน้ำเสียงตื่นเต้นไม่แพ้แสงขันบุญวันและวิทยาไม่พูดอะไรเอาแต่จ้องมองเหตุการณ์ตรงหน้าตาแทบไม่กระพริบ รุ่งเช้าสำนักเมฆมรกตคำรณกำลังเร่งฝึกฝนพลังฌานยุทธในห้องศิลาแลงชั้นใต้ดินของสำนักอย่างมุ่งมั่นตั้งแต่พ่ายแพ้ให้กับปราณนั้นคำรณเองก็มีความมุ่งมั่นและเริ่มคิดได้มากขึ้นความเก่งกาจที่เคยพยองถูกแปรเปลี่ยนมาแรงขับเคลื่อนในการพัฒนาตนเองถึงแม้ดุสิตจะพูดกรอกหูอยู่เสมอว่าไม่ต้องซักซ้อมให้มากเพราะไม่ว่าจะอย่างไรพลังฌานพยัคฆ์มรกตก็ต้องชนะอยู่แล้วแม้ดุสิตจะพ่ายแพ้ถึงสองครั้งสองคราก็ยังไม่คิดที่จะพัฒนาตนเองให้เก่งขึ้นมัวแต่ชื่นชมกับอดีตที่รุ่งโรจน์และยังหลงตีกรอบในหัวว่าตนเองเก่งที่สุด ขืนข้าไม่ยอมฝึกซ้อมให้หนักมากขึ้นอาจจะพลาดโอกาสประมาทไม่ได้อย่างเด็ดขาดเจ้าเด็กปราณเอ๋ยถึงแม้ว่าข้าจะแพ้เจ้าแต่เจ้าก็สอนให้ข้ารู้จักความไม่ประมาท เจ้านี่มันเก่งอัจฉริยะเกินตัวจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นศัตรูแต่ปราณก็ได้สอนให้คำรณต้องเร่งเพิ่มความสามารถของตนเองให้ไวที่สุดในครั้งหลังๆนี้คำรณเองเริ่มสนใจที่จะพัฒนาพลังจิตเริ่มนั่งสมาธิภายหลังจากการฝึกฝนเพื่อควบคุมอารมณ์และสติไม่ให้ตื่นตระหนกจนเกินไป ทำให้ช่วงหลังๆนี้เขาเริ่มคิดอ่านอะไรได้ฉับไวและรอบคอบมากขึ้น ถ้าข้ายังไม่แพ้ คงไม่เป็นแบบนี้ ชัยชนะที่ข้าสัมผัสมันคือชัยชนะจอมปลอมที่ต่างคนต่างพยายามอวยและยกย่องข้าจนทำให้ข้าพองฟูจนเกือบละเลยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ในทุกครั้งที่คำรณฝึกซ้อมก็มักจะนึกถึงภาพแห่งความพ่ายแพ้แบบบนรูปของตัวเองเป็นความอัปยศที่สมควรได้รับอย่างแท้จริงยิ่งตอนนี้เขาต้องยิ่งพยายามสร้างชื่อเสียงและอำนาจบารมีให้มากเพื่อตัวของเขาและพิมลพัฒน์มิเช่นนั้นจะดูแลเธอได้อย่างไรกัน แม้จะขัดใจดุสิตอยู่พอสมควรแต่ดุสิตเองก็ไม่ได้บ่นด่าหรือตำหนิอะไรบางครั้งดุสิตเองยังชื่นชมกับการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงต่อเนื่องของคำรณถึงแม้จะฝืนความรู้สึกที่ว่าไม่จำเป็นต้องขยันขันแข็งขนาดนี้แต่เมื่อเห็นคำรณฝึกฝนแบบนี้ทุกวันก็เริ่มเคยชิน ห้องศิลาแลงก่อด้วยศิลาแลงมาอย่างยาวนานตั้งแต่ก่อตั้งสำนักเป็นห้องใต้ดินมิติกว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากับสิบคูณสิบคูณสี่เมตรผนังทั้งสามด้านของห้องศิลาแลงจารึกภาพวาดกระบวนท่าทั้งหกของสำนักไว้อย่างละเอียดมีผนังใหญ่เพียงด้านเดียวที่ว่างเอาไว้และมีเฉพาะชื่อสี่กระบวนท่าที่หายสาบสูญไปเท่านั้น ดุสิตเองพยายามหลีกเลี่ยงที่จะมาฝึกที่นี่เพราะเมื่อได้เห็นชื่อสี่กระบวนท่าที่หายสาบสูญก็อารมณ์เดือดดาลและเลิกฝึกซ้อมทุกครั้งพานกล่าวโทษบรรพบุรุษที่ไม่รู้จักรักษากระบวนท่าต่างๆให้ดีซึ่งก็เป็นเวลากว่าสิบปีแล้วที่ดุสิตไม่ได้ย่างกรายเข้ามาฝึกฝนที่นี่อีกเลยและเพราะสาเหตุนี้ทำให้ดุสิตไม่อยากฝึกฝนกระบวนท่าต่างๆอีกต่อไปคงหยุดที่ระดับอัครยุทธ์เพราะเขาเองก็ถอดทิ้งความคิดพัฒนาพลังฌานยุทธไปแล้วเมื่อรู้แน่ว่าจะฝึกฝนอย่างไรก็ไม่อาจได้กระบวนท่าที่หายสาบสูญคืนมาได้เฝ้าแต่สร้างกำแพงอวยตนเองและสำนักเมฆมรกตว่ายิ่งใหญ่มาโดยตลอดนับแต่นั้นเป็นต้นมาส่วนคำรณเพิ่งจะเข้ามาฝึกในห้องศิลาแลงเพื่อเตรียมการทดสอบยุทธเขาจึงได้รู้ว่าสำนักเมฆมรกตมีกระบวนท่าที่ขาดหายไปอย่างไรบ้างถือเป็นครั้งที่สองของเขาที่เข้ามาในห้องนี้ครั้งแรกสุดคำรณเข้ามายังตอนเด็กดุสิตมาสอนเขาในห้องนี้เพียงไม่นานก็เดินหงุดหงิดออกไปเพราะเห็นรายชื่อกระบวนท่าที่หายสาบสูญจากนั้นก็ไม่ย่างกรายเข้ามาอีกเลย น่าเสียดายจริงๆถ้าอีกสี่กระบวนท่ายังอยู่ครบข้าก็อาจจะฝึกฝนได้ก้าวหน้ามากกว่านี้ คำรนเดินช้าๆเงยหน้ามองรายชื่อกระบวนท่าทั้งสี่ที่หายสาบสูญได้แก่มรกตปาลัยกันสมิงพิโรธสมิงแยกร่างและสมิงกลืนวิญญาณ ถัดลงมามีสัญลักษณ์ของสำนักจารึกไว้แทนความว่างเปล่าแล้วก็ลูบๆคลำๆผนังกัดกรามด้วยความอึดอัดใจกำหมัดทั้งสองข้างจนแน่นทุบผนังจนเกิดแรงสั่นสะเทือนด้วยความโมโห ทันใดนั้นผนังก็เกิดการสั่นไหวเล็กๆแล้วก็เกิดรอยแยกลามออกไปจนทั่วทั้งผนังคำรนหูตาเหลือกตกใจถอยกรูดทันที ฝุ่นและเศษซากของผนังร่วงหล่นลงมาเสียงดังสนั่นจากนั้นก็ก่อเกิดออร่าสีเหลืองดำเปล่งประกายออกมาจากกลางผนังแผ่สว่างจนเต็มด้านแล้วกระจายออกไปจนสว่างจ้าทั่วทั้งห้องแล้วก็ค่อยล้อมรวมพุ่งเข้าใส่ร่างของคำรนอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่เขาจะไหวทันฉับพลันร่างกายก็เต้นกระตุกดวงตาเบิกถลนด้วยความเจ็บปวดโอ้ยนี่นี่มันออร่าบ้าบออะไรกันนี่มันมันกำลังไหลอยู่ในร่างกายของข้าผสมกับออร่า พยัคฆ์มรกตโอ้ย ใบหน้าเด็กหนุ่มบิดเบี้ยวทรมานอวัยวะภายในรู้สึกถึงการขยายขึ้นแทบทุกส่วนหัวใจเต้นแรงและเร็วเลือดลมในกายสูบฉีดแบบไม่เคยเป็นมาก่อนคำรนทรุดเข่าลงที่พื้นมือสองข้างยันกายหอบหายใจด้วยความเหนื่อยอ่อนเหงื่อการไหลกลายเป็นน้ำไหลหยด ออร่าแสงเหลืองดำยังไหลเข้าสู่ร่างกายอย่างต่อเนื่องจากนั้นเขาก็กระตุกแล้วลงนอนร้องโหยหวนรั่นห้องออร่าเหลืองดำค่อยๆลดความสว่างลงเรื่อยๆคล้ายกับว่าตอนนี้ร่างกายของคำรนเปลี่ยนไปดูดกลืนออร่านี้เข้าไปเสียแล้วและในที่สุดแสงสว่างก็หายเข้าไปในร่างคำรนจนหมดสิ้นเขานอนหอบหายใจด้วยความอ่อนเพลีย โอ้ย บ้าบ้าจริงๆนี่นี่มันคืออะไรกันเขานอนแผ่หอบตัวโยนด้วยความเหนื่อยอ่อนราวกับประลองยุทธมาพักใหญ่แต่แล้วก็รู้สึกแปลกๆกับร่างกายเขาก็ค่อยผลุดลุกนั่งก้มลงมองแขนขาที่บัดนี้เห็นมัดกล้ามชัดเจนขึ้นกว่าเดิมเสื้อผ้ามีรอยฉีกขาดบ้างตามเนื้อตามตัวมอมแมมรอบห้องเต็มไปด้วยเศษศิลาแลงที่ร่วงหล่นฝุ่นยังคงคละคลุ้งอยู่ในห้อง อาการเหนื่อยหอบและทรมานของคำรนค่อยๆทุเลากลายเป็นความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าเข้ามาแทนเขาหายใจได้ปลอดโปร่งและลึกขึ้นแบบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนการไหลเวียนของเลือดพลังชาลมปราณล้วนพลุ่งพล่านในแบบที่เขาไม่เคยสัมผัส นี่มันคืออะไรกันนี่คำรนพยุงตัวเองขึ้นก็รู้สึกทันทีว่าแรงผลักเพื่อนธรรมดาของเขาส่งให้เขากระเด้งตัวขึ้นมายืนตรงได้อย่างง่ายดายทำเอาตกตะลึงเมื่อได้สำรวจร่างกายของตัวเองชัดๆอีกครั้งเขาก็เห็นความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพร่างกายของเขาแข็งแรงบึกบึนมากขึ้นกล้ามเนื้อมีความคมชัดเห็นเส้นเลือดปูดโปนออกมาตามท่อนแขนซ้ำยังรู้สึกได้ว่าเขามีความสูงมากขึ้นกว่าเดิมปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคำรนเดาไม่ออกว่ามันคืออะไรอย่างน้อยๆตอนนี้ร่างกายของเขาก็เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นซะด้วยคำรนหันไปมองผนังด้านนั้นก็หายไปทั้งผนังกลายเป็นชั้นหินแข็งมีอุโมงค์ขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสอง เมตรก่อไว้อย่างดีปรากฏขึ้น คำรนค่อยๆเดินมาที่อุโมงค์สำรวจดูก็เห็นเพียงความมืดดับเขาเดินทั่วห้องเพื่อหาตะเกียงและจุดไฟถือนำทางเข้าไป สำนักเมฆมรกตมีเส้นทางลับแบบนี้ด้วยหรือนี่ แม้พูดค่อยๆก็ได้ยินเสียงตนเองดังก้องกังวานในอุโมงค์ทางเดินในอุโมงค์นั้นก็ทำจากศิลาแลงก่ออัดแน่นอย่างดีคาดเดาว่าต้องเป็นช่างฝีมือที่ประณีตยิ่งนักยิ่งเดินลึกเข้าไปมากขึ้นเรื่อยๆก็ยิ่งชื้นและเย็นมากขึ้นแต่คำรนก็ยังคงเดินต่อไปเขาเองก็อยากรู้ว่าอุโมงค์ลับแห่งนี้จะไปสิ้นสุดที่ใด ยิ่งเดินก็ยิ่งหวั่นใจเพราะมองไม่เห็นแสงสว่างหรือสัมผัสกับประตูหรือทางออกใดๆยังคงเป็นอุโมงค์ในลักษณะนี้ยาวเป็นเส้นตรงไปตลอด อย่างดีนะที่เป็นอุโมงค์เส้นตรงไม่มีทางแยกไม่เช่นนั้นข้าก็คงตายคาอุโมงค์ซะก่อนละมั้ง <laughs> คำรณพูดไล่ความเงียบเสียงหอบพระใจบวกกับเสียงเดินดังก้องอุโมงค์เป็นเพื่อนคลายเหงา จากนั้นไม่นานเขาก็มาหยุดอยู่ที่ประตูเหล็กทรงกลมขนาดใหญ่มีวงล้อเหล็กทำเป็นที่จับสำหรับหมุนได้แล้วก็มีทางแยกไปซ้ายและขวาเขาเลือกไม่ถูกว่าจะไปทางไหนต่อดีจึงเลือกที่จะเปิดประตูเบื้องหน้าก่อนคำรณวางตะเกียงออกแรงหมุนบิดก็ดีเสียงกึ่งกึ่งก้องไปหมดแต่ก็ยังไม่สามารถเปิดออกได้ มันคงต้องเป็นทางลับของที่ใดสักแห่งแน่ๆสำนักเมฆมรกตก่อตั้งมานานอุโมงค์นี้อาจจะสร้างขึ้นเมื่อครั้งอดีตโดยใครสักคนก็ว่าได้ว่าแต่ไอ้ข้างในนี้มันคือที่ไหนกัน คำรณเริ่มที่จะคิดคำนวณระยะทางเส้นตรงจากสำนักเมฆมรกตมาถึงตรงนี้เขาใช้เวลาเดินอยู่ค่อนข้างนานทำเอาเกือบหมดแรงเมื่อเปิดไม่ออกเขาก็ไม่ฝืนที่จะเปิดมันต่อไปจึงนั่งเหยียดยาวที่พื้นเอาแรงก่อนจะเดินกลับจากนั้นเขาจึงยกตะเกียงขึ้นส่องซ้ายและขวาก็เห็นว่าก่อนเป็นเส้นทางตรงในลักษณะเดียวกันกับที่เดินผ่านมาเขาจึงพักไว้ก่อนไหนๆก็เดินเข้ามาได้ไม่ยากเกินไปนักเดินเป็นเส้นทางตรงง่ายๆแล้วจึงค่อยๆเดินกลับสำนักในหัวคิดเรื่องแผนผังเส้นทางความน่าจะเป็นว่าจุดแรกตรงนี้คือที่ไหนคำรณยังคงจะเก็บความลับนี้ไว้ก่อนเขาไม่ค่อยกังวลเกี่ยวกับดุสิตนักเพราะดุสิตเองไม่ได้พิศวาสกับการฝึกในห้องศิลาแลงจึงเป็นงานง่ายที่เขาจะเก็บความลับนี้เอาไว้เพียงผู้เดียวแต่แล้วก็หนักใจเรื่องผนังที่ทลายลงมาอีกทั้งร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปแม้ว่าเขาจะยังไม่เห็นร่างกายของตนเองอย่างชัดเจนก็ตามแต่รู้ได้อย่างหนึ่งว่าความเหนื่อยล้าแบบที่เคยเป็นมาแทบไม่ปรากฏการเดินเหินก็รวดเร็วขึ้นเส้นทางที่คำรณเดินมารู้เลยว่าไกลมากถึงแม้จะมีความเหนื่อยล้าพักเพียงครู่ก็ฟื้นตัวดังเดิมเขาเองก็นึกงงและสับสนกับออร่าประหลาดที่พุ่งเข้าร่างกายแต่ก็เดาได้ว่ามันต้องเป็นออร่าที่เสริมพลังของเขาอย่างแน่นอน เส้นทางไกลขนาดนี้ถ้าเมื่อก่อนข้าคงล้าแล้วแน่ๆแต่พอได้ออร่าประหลาดนี้ทำให้ข้าไม่เหนื่อยเลยมันช่างยอดเยี่ยมจริงๆอีกทั้งยังรู้สึกว่าร่างกายเบากว่าเดิมอีกมากนักเพียงเวลาไม่นานก็กลับเข้ามาถึงห้องศิลาแลงตามเดิมเขาเอาเตียงซ่อนไว้แล้วพยายามโกยเศษศิลาแลงมาปิดบังอุโมงค์ไว้ก่อนถึงแม้จะเห็นศิลาแลงกองเป็นเนินสูงจนน่าสงสัยก็ตามจากนั้นก็กลับออกมาค่อยๆหลบไม่ให้ใครเห็นแล้วก็ผลุบเข้าห้องอย่างรวดเร็ว บทที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองอานุภาพแห่งศาสตราเทพ คำรณรีบเปิดตู้เสื้อผ้าค้นหาเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆโคร่งๆที่สามารถอำพรางรูปร่างที่เปลี่ยนแปลงได้เขาคิดไว้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะไม่บอกใครจนกว่าจะได้ทดสอบยุทธทั้งยังเป็นการสร้างความประหลาดใจให้กับดุสิตอีกด้วยสักพักก็เจอเสื้อคลุมซุกอยู่ด้านล่างสุดของตู้มีรอยพับที่ชัดเจนเขาสะบัดให้เนื้อผ้าได้คลายตัวสักพักรอยยับก็จางลงเสื้อคลุมขนาดใหญ่ตัวนี้ที่เขาเคยเอาไว้ใส่กันหนาวตอนเดินทางไปเยี่ยมบ้านเด็กกำพร้าที่เคยอยู่ตอนเด็กๆจากนั้นจึงถอดเสื้อที่มีรอยขาดวิ่นออกแล้วส่องกระจกดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกายให้ชัดๆบ้าบ้านะนี่นี่มันร่างของข้าจริงหรือ คำรณตกตะลึงกับความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่ชัดเจนรูปร่างของเขาสูงใหญ่สมส่วนร่างกายบึกบึนเห็นความคมชัดของกล้ามเนื้อทั้งไหล่แขนอกกล้ามท้องหกลูกเห็นเด่นชัดต้นขาน่องแผ่นหลังไม่ต่างอะไรกับนักเพาะกายที่สร้างกล้ามเนื้ออย่างมีวินัยเป็นเวลาหลายปีเขาหยิกต้นแขนตัวเองก็เจ็บจริงไม่ใช่ในความฝัน นี่เหมือนกับข้าสูงขึ้นอีกประมาณสิบเซนทีเดียวนะ นี่มันเป็นออร่าอะไรกันนี่ คำรณไม่รู้จะถามใครจึงต้องเก็บคำถามต่างๆไว้หาคำตอบเพียงลำพังตอนนี้ชุดที่เขาสวมใส่ได้สบายๆไม่มีใครสงสัยก็มีเพียงชุดคลุมเพียงชุดเดียวเท่านั้นส่วนชุดอื่นๆแม้จะเป็นชุดผ้ายืดก็จะเห็นกล้ามเนื้อที่ชัดเจนมากเกินไปผู้คนจะสงสัยเอาได้สู้ใส่ชุดคลุมหลวมๆนี้ไปก่อนส่วนการทานอาหารคำรณจะอ้างว่าต้องการนั่งสมาธิให้มาส่งอาหารที่ห้องของเขาช่วงเวลาจากนี้เขาขอเก็บตัวฝึกฝนอย่างเต็มที่ดุสิตเองไม่เกิดความระแวงสงสัยใดๆแต่กลับยิ่งชื่นชมเริ่มมองเห็นว่าคำรณมีความมุ่งมั่นมากขึ้นคงจะเพราะเตรียมความพร้อมเพื่องานแต่งที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้จึงทำให้เด็กหนุ่มทะเยอทะยานที่จะทำอะไรสักอย่างเพื่อความสำเร็จทั้งๆที่ยังไม่เคยเห็นคำรณกระตือรือร้นเช่นนี้มาก่อนดุสิตเริ่มมองเห็นอำนาจของเมืองอโยดาที่กำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆเขาเองยังคิดไม่ถึงเลยว่าคำรณจะใช้วิธีการสร้างฐานอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นแบบก้าวกระโดดเช่นนี้การได้ทำงานในราชสำนักย่อมทำให้สำนักเมฆมรกตมีสิทธิพิเศษในทางอ้อมไม่มากก็น้อยดุสิตคิดได้เช่นนั้นก็ไม่ได้สงสัยการเก็บตัวฝึกวิชาของคำรณในห้องศิลาแลงเพราะเขาเองก็ไม่เคยคิดจะย่างกลายลงไปอีกเลยตีสามกว่าลานหลังบ้านผู้ใหญ่คงกระพันโลหะดำรงคืนสุดท้ายของพิธีพลังฌานอาวุธทุกคนล้วนตาสว่างหลังจากที่เมื่อคืนได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของดาบวงพระจันทร์ที่มีออร่าห่อหุ้มคมดาบไปแล้วครึ่งหนึ่งและคืนนี้ก็จะห่อหุ้มจนเต็มดาบดาบวงพระจันทร์ทั้งสี่ด้ามที่วางบนโต๊ะบัดนี้ส่องแสงออร่าเหลืองนวลสว่างสดใสห่อหุ้มดาบจนกลายเป็นสีเหลืองนวลตามสีออร่าไปด้วยแสงขันจับดาบขึ้นมาดังเดิมแต่คราวนี้เพียงแค่สะบัดกลางฝ่ามือเข้าหาดาบวงพระจันทร์ก็ลอยมาติดที่มือในทันทีราวกับว่าฝ่ามือมีแม่เหล็กแรงสูงดึงดูดดาบให้เข้ามาหาไม่มีผิด ในคราวนี้แสงขันมีความรู้สึกว่าดาบกลายเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งไปจริงๆเขาไม่หนักการขยับมือที่ถือฟาดฟันอากาศก็ไม่ต่างอะไรกับการปล่อยหมัดออกไป มหัศจรรย์มากดาบไม่เสมือนมือของข้าเลยไม่หนักใดๆเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกขันตื่นตาตื่นใจขยับร่างกายลองกวัดแกว่งดาบวงพระจันทร์ก็บังเกิดเส้นแสงสีเหลืองนวลบนอากาศตามคมดาบที่ฟาดฟันลงไปพร้อมเสียงแหวกอากาศที่หนักหน่วงกว่าเดิม การเหวี่ยงดาบในแต่ละครั้งราวกับเป็นมือจริงๆเมื่อแสงเห็นเช่นนั้นก็เริ่มทดสอบดูบ้างก็ให้ความรู้สึกเช่นเดียวกันกับขันสักพักหนึ่งทั้งคู่ค่อยกลับมาสู่ท่าทางปกติแล้วแสงก็นึกอะไรออกเขาหลับตาลงแล้วนึกสั่งการไปที่ดาบวงพระจันทร์ว่า จงมาเป็นเสมือนมือของข้า ทันใดนั้นดาบวงพระจันทร์ก็ขยับด้ามแนบติดกับมือจนแสงต้องแบมือออกก็ปรากฏออร่าสีเหลืองนวลมาห่อหุ้มบริเวณมือกับด้ามคล้ายดังเชือกรัดดาบกับมือเอาไว้แล้วก็ค่อยเลื่อนออร่ามาจนเต็มแขนท่อนล่างทั้งสองข้างเมื่อแสงยกดาบขึ้นในท่าตั้งรับดาบวงพระจันทร์ก็เลื่อนขึ้นมาราวกับเป็นแขนจริงๆโฮ้ย นี่มันจะมหัศจรรย์เกินไปละมั้ง ขันเห็นเช่นนั้นก็ยอมไม่ได้เลยทำตามแบบที่แสงทำบ้างแล้วก็เป็นในแบบเดียวกันตอนนี้มือทั้งสองข้างของแฝดแสงขันกลายเป็นดาบวงพระจันทร์ไปจริงๆเสียแล้วออร่าไหลมารวมที่โคนดาบและท่อนแขนเป็นเนื้อเดียวกันจนเผยให้เห็นความคมของดาบที่ต้องแสงจันทร์อย่างชัดเจน เฮ้ย แขนข้าเป็นดาบวงพระจันทร์มันสุดยอดจริงๆมือกับดาบหลอมเป็นหนึ่งเดียวกันได้ด้วยแสงมองแล้วยิ้มด้วยความตื่นเต้นจากนั้นแฝดแสงขันจึงทดสอบพลังชายุทธและอานุภาพของดาบวงพระจันทร์ในทันทีทั้งสองยืนประจันหน้ายกแขนดาบวงพระจันทร์ขึ้นในท่าตั้งรับจากนั้นก็พุ่งเข้าหากันดาบคู่ของแต่ละคนฟันเข้าหากันเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวพร้อมแรงสั่นสะเทือนแผ่กระจายเป็นรัศมีกว้างฝุ่นควันจากพื้นถูกหอบม้วนขึ้นมาจนฟุ้งกระจายไปทั่วสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับทั้งหมดไม่ใช่น้อยไม่ใช่แค่นั้นบ้านข้างเคียงที่นอนหลับอยู่ถึงกับค่อยๆเปิดไฟและโชกออกมาดูกันทีหลังจนคงกระพันต้องให้ทั้งคู่หยุดทดสอบ พอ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 ชาวบ้านตื่นกันหมดแล้วนี่คืออานุภาพเพียงเล็กน้อยของดาบวงพระจันทร์ที่ยกระดับกลายเป็นศาสตราเทพไปแล้วช่างน่ากลัวยิ่งนักแรงปะทะนี้ไม่มีใครทนได้อย่างแน่นอน คงกระพันพูดเสียงสั่นมือข้างขวาทุบเบาๆที่หน้าอกซ้ายหัวใจเต้นรัวจัดจนต้องหายใจยาวๆควบคุมอารมณ์ไว้ เอ้ยพลังของดาบวงพระจันทร์ในตอนนี้ มีพลังเทียบเท่ากับระดับปรมาจารย์ยุทธหรือปราณยุทธทีเดียวนะบุญเอ่ยบอกแฝดทั้งสองสีหน้ายังคงตกตะลึงไม่น้อย นั่นสิกลายเป็นศาสตราเทพที่น่ากลัวยิ่งนักอานุภาพที่กล้าแข็งของเหล็กน้ำพีหลอมรวมกับพลังงานที่มองไม่เห็นสร้างอานุภาพได้มากมายถึงเพียงนี้เชียวหรือนี่ วันมองแสงขันด้วยความเอ็นดูทั้งคู่ก็เก็บพลังออร่าพอใกล้จะหมดดาบวงพระจันทร์ก็ขยับเป็นจังหวะเล็กน้อยให้ทั้งสองรู้แล้วเขาก็กำกระชับจับดังเดิมต่างก็มองดาบวงพระจันทร์ในมือตนเอง จำกันเองนะห้ามจำสับกันแสงมองหน้าขันแล้วก็เก็บลงฝัก ขันหัวเราะร่าเตรียมจะเก็บลงฝักเช่นกันเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพี่ขันอย่าเพิ่งเก็บข้าเห็นอานุภาพของมันแล้วอยากจะลองสัมผัสบ้างว่าศาสตราเทพเป็นอย่างไรขอข้าสัมผัสมาหน่อยแล้วกันนะครับเจ้าลูกคนนี้นี่เสียมารยาทจริงๆอาวุธประจำกายเขาไม่ให้ใครจับเล่น คงกระพันดุเด็กหนุ่มทำเอาวิทยาหน้าเสีย ท่านอาอย่าไปตำหนิเลยครับเป็นข้าเห็นแบบนี้ก็ยังอยากมีโอกาสได้สัมผัสศาสตราเทพแต่ก็คงไม่กล้าเอ่ยเหมือนวิทยาไม่มีปัญหาหรอกครับเราคนกันเองทั้งนั้นอีกอย่างท่านอาก็เป็นคนหลอมให้ข้าทำไมข้าต้องแบบนั้นด้วยล่ะครับ ขันยิ้มให้คงกระพันแล้วก็หันมองวิทยาพยักหน้าแล้วยื่นให้วิทยาก็มองหน้าท่านพ่อคงกระพันทำหน้าเจือนๆแต่ก็พยักหน้าอนุญาตขันจึงส่งดาบวงพระจันทร์ด้ามหนึ่งให้วิทยาวิทยาเอื้อมมือคว้าจับทันทีที่ขันปล่อยดาบสู่มือของวิทยาดาบวงพระจันทร์ก็ร่วงสู่พื้นอย่างรวดเร็ว ดาบวงพระจันทร์ตกสู่พื้นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนทั้งหมดต้องเข้ามาดูเพราะเสียงหล่นสู่พื้นดังเกินกว่าที่ควรจะเป็นวิทยาหน้าเสียทันทีเขารีบจับดาบขึ้นมาแต่ก็ต้องประหลาดใจวิทยาไม่สามารถหยิบมันขึ้นมาได้เลย ว่าอย่างไงเล่าพ่อบอกเจ้าแล้วทำดาบตกซะแล้วไหมเล่าคงกระพันยืนเท้าเอวส่ายหัวตำหนิวิทยา ข้าข้าเขามองหน้าท่านพ่อด้วยความตกใจข้าข้าหยิบขึ้นมาไม่ได้ครับมันไม่ขยับเลยคงกระพันส่ายหัว ชักจะเอาใหญ่แล้วนะเจ้าทำร่วงอย่ามาลีลาแย่พ่ออีกหรือไงหนักแค่สิบกิโลทำไมเจ้าจะหยิบมันขึ้นมาไม่ได้ ออกแรงหน่อยสิ คงกระพันกอดอกเจ้ามองบุตรชายสีหน้าเริ่มแสดงอาการโมโหวิทยาลงนั่งยองๆคราวนี้ใช้มือสองข้างจับทั้งดาบจับทั้งโคนก็ยังไม่สามารถขยับได้จนหน้าเริ่มแดง พี่พี่ขันครับข้าหยิบไม่ได้จริงๆต้องรบกวนพี่ด้วยนะครับเนี่ย ขันมองหน้าวิทยาขมวดคิ้วแล้วก้มลงหยิบดาบวงพระจันทร์ก็ขึ้นมาอย่างง่ายดาย คราวนี้จับให้ดีๆนะขันค่อยๆส่งให้วิทยาช้าๆวิทยาค่อยๆรับจับอย่างระมัดระวังทันทีที่เขาจับแน่นแล้วขันปล่อยดาบวิทยาก็ส่งเสียงโวยวายถือดาบโงนเงนผลสุดท้ายดาบก็ดึงร่างวิทยาร่วงสู่พื้นไปด้วยกันเรียกเสียงหัวเราะแต่วิทยากลับไม่หัวเราะด้วย ดาบดาบดาบหนักมากนะครับข้าข้าถือไม่ไหว วิทยาเอ่ยเสียงสั่นหน้าเสียทีเดียวแสงเห็นนั้นก็เลยเดินเข้ามาแล้วก้มหยิบดาบดาบขยับเล็กน้อยจากนั้นเขาก็ต้องกัดฟันถึงหยิบมันขึ้นมาได้ บ้านะทำไมมันหนักกว่าเดิมที่ของข้าไม่เห็นมันจะหนักแบบนี้เลยแสงยื่นดาบส่งให้ขันขันก็รับไว้แล้วก็ขมวดคิ้วโค้งเล่นไปมา มันจะหนักตรงไหนกัน ข้าก็ว่ามันเบากว่าปกติอีกนะ ทันทีที่ได้ยินบทสนทนาของแสงขันคงกระพันก็หายโกรธวิทยาแล้วรีบเอ่ยบอกทันทีเขาเองก็อยากพิสูจน์สิ่งที่คิดเอาไว้ คงกระพันบอกให้ทั้งสองเอาดาบวงพระจันทร์วางไว้บนโต๊ะตามเดิมก่อนทั้งสองทำตามด้วยความงงจากนั้นเขาจึงให้ทั้งสองสลับกันหยิบดาบของแต่ละฝ่ายแสงขันต่างก็รู้สึกว่าดาบวงพระจันทร์ที่ถูกสลับยกนั้นหนักกว่าของตนเองมากกว่าตอนที่ยังไม่ทำพิธีพลังฌานอาวุธเสียอีกทั้งสองมองหน้ากันจากนั้นคงกระพันจึงได้บอกให้บุญละวันมาลองยกดาบวงพระจันทร์ทั้งคู่ก็เดินมาตามที่คงกระพันบอกทั้งบุญและวันก็พยายามออกแรงยกเท่าไหร่ก็ไม่ขยับแม้จะปลดปล่อยพลังฌานแล้วพยายามจะยกก็ยังไม่ขยับแต่กลับรู้สึกว่ายิ่งออกแรงยกมากเท่าไหร่พลังฌานก็ยิ่งถูกดาบดูดกลืนไปมากเท่านั้นจึงหยุดยืนหอบแล้วก็หันมองหน้าพร้อมส่ายหัว คงกระพันเห็นบุญวันยืนหอบก็หัวเราะเบาๆจ้องมองวิทยาแล้วก็หายโกรธไปปิดทิ้ง เอ้ยเอาละวิทยา พ่อขอโทษที่จำหนิเจ้ามาครู่ตอนนี้รู้แล้วว่ามันเป็นยังไง ทันทีที่คงกระพันเอ่ยแบบนั้นทั้งหมดก็พอรู้เช่นเดียวกันวิทยาใบหน้าสดใสเมื่อได้ยินคำกล่าวขอโทษจากท่านพ่อบุญถามคลายความสงสัยเสียงหอบเล็กน้อย ท่านจะบอกว่าภายหลังจากทำพิธีพลังฌานอาวุธดาบวงพระจันทร์จะใช้ได้เฉพาะเจ้าของใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้วครับ ภายหลังพิธีพลังฌานอาวุธเนี่ยดาบวงพระจันทร์จะเป็นของคนที่ส่งพลังออร่าตลอดสามคืนให้โดยสมบูรณ์ไม่มีใครสามารถจับต้องหรือใช้งานได้อีกเป็นอันขาดเห็นได้จากการที่ไม่มีใครสามารถยกดาบวงพระจันทร์ขึ้นมาได้เลยแม้กระทั่งแสงกับขันที่สลับดาบกันถึงแม้จะหยิบจับยกขึ้นมาได้แต่เขาทั้งสองก็รู้สึกหนักถ้าไม่ใช่ดาบวงพระจันทร์ของตนเอง คงกระพันเฉลยความหนักของดาบที่ทำเอางุนงงอารมณ์เสียไปนาน คงกระพันมองแสงขัน ดังนั้นเจ้าสองคนไม่ต้องกลัวว่าจะจำดาบสลับกันเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่หยิบดาบแล้วรู้สึกว่าหนักนั่นแหละไม่ใช่ดาบของเจ้า <laughs> ทั้งหมดหัวเราะลั่นสักพักวิทยาจึงขมวดคิ้วอย่างสงสัย ถ้าเช่นนั้นมันก็จะกลายเป็นความมหัศจรรย์ที่ว่าถ้าไม่ใช่เจ้าของดาบต่อให้ใช้พลังแค่ไหนก็ไม่สามารถหยิบดาบมาใช้ได้ แน่นอนแล้วเจ้าก็เห็นแล้วแม้กระทั่งปรมาจารย์ยุทธบุญกับปรายุทธวันจะใช้พลังฌานในการหยิบดาบวงพระจันทร์ก็ยังไม่สามารถทำได้โดยง่ายซ้ำยังถูกดูดพลังฌานออกไปอีกเห็นได้ชัดว่าเฉพาะเจ้าของเท่านั้นที่ดาบยอมรับแล้วคงกระพันก็ย้อนนึกถึงตอนแรกถึงว่าสิข้าก็สงสัยอยู่แล้วว่าทำไมตอนที่ดาบร่วงสู่พื้นครั้งแรกเสียงดังนักก็เพราะแบบนี้นี่เองทั้งทั้งที่ดาบก็มีน้ำหนักเพียงแค่สิบกิโลกรัมแต่เมื่อเป็นคนอื่นมาจับน้ำหนักดาบก็จะเพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติอาจจะหนักกว่าร้อยกิโลหรือมากกว่านั้นตามแต่การต่อต้านพลังฌานของคนคนนั้นข้าเดาว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะ ออร่าที่ถูกดูดกลืนเข้าไปหลายชั่วโมงก็คงจะแปรเปลี่ยนให้เป็นแบบนี้สิมหัศจรรย์มหัศจรรย์มากๆทั้งหมดได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้าคลายความสงสัยแสงขันมองหน้ากันและหัวเราะไม่ต้องเถียงอีกต่อไปว่าดาบวงพระจันทร์ด้ามไหนเป็นของใคร ที่ทั้งคู่สามารถหยิบดาบของกันและกันได้ก็เพราะว่าเป็นฝาแฝดพลังฌานค่อนข้างจะมีความเหมือนกันเพียงแต่มีบางจุดหรือพลังหมุนเวียนในร่างกายที่ไม่เหมือนกันดังนั้นดาบวงพระจันทร์จับความรู้สึกได้ว่าใครเป็นเจ้าของมันจริงหรือปลอม ถ้าจะบอกว่าตอนนี้ดาบวงพระจันทร์มีความภักดีต่อเจ้าของเพียงผู้เดียวก็ไม่น่าจะผิดนักนะ คงกระพันมองแสงขันที่ตั้งใจฟังตาไม่กระพริบจากนั้นเขาจึงอยากทดลองอะไรบางอย่าง ข้าอยากให้เจ้าทั้งสองทดลองอีกเรื่อง ทั้งสองพยักหน้าอยากรับรู้การทดสอบของคงกระพันเช่นกันว่ามันคืออะไร เจ้าจำได้ไหมคืนแรกที่ทำพิธีพลังฌานอาวุธเสร็จตอนหยิบดาบขึ้นมามือของเจ้าอยู่ห่างดาบไม่ถึงหนึ่งเมตร ดาบก็ขึ้นมาเหมือนถูกดูดมาติดที่มือคืนที่สองเจ้าอยู่ห่างจากดาบมากขึ้นส่วนคืนสุดท้ายนี้แค่เจ้ายื่นมือหาดาบดาบก็พุ่งเข้ามาแล้ว คราวนี้ข้าอยากให้เจ้ายืนไกลๆแล้วลองยื่นมือ ร้องเรียกดาบวงพระจันทร์สิจะพุ่งเข้ามาหาเจ้าไหม แสงขันได้ยินเช่นนั้นก็พยักหน้าเขาทั้งคู่ก็กำลังคิดที่จะอยากพิสูจน์เช่นเดียวกันจึงขยับออกห่างจากดาบวงพระจันทร์ประมาณสองเมตรเมื่อคงกระพันให้สัญญาณทั้งคู่ก็หันฝ่ามือทางดาบวงพระจันทร์ของตนเองทันทีที่ฝ่ามือหันไปทางดาบก็เกิดปฏิกิริยาลอยกลางอากาศเข้าสู่มือเจ้าของอย่างรวดเร็วทำเอาทั้งหมดตกตะลึงจากนั้นแสงขันจึงเพิ่มระยะทางมากขึ้นเป็นสิบเมตรแล้วทดสอบดูคราวนี้ร้องเรียกชื่อดาบวงพระจันทร์โดยพร้อมเพรียงกันสิ้นเสียงเรียกดาบก็พุ่งเข้ามาสู่มืออย่างรวดเร็วเหมือนเคย คงกระพันเห็นเช่นนั้นก็เริ่มสนุกคราวนี้จึงให้ทั้งสองไปยืนอยู่ทางหน้าบ้านแล้วส่งกระแสจิตเรียกดาบวงพระจันทร์ว่าจะไปหาหรือเปล่า สองแฝดพยักหน้าแล้ววิ่งหายลับไปจากหลังบ้านทันทีทั้งหมดจ้องมองดาบวงพระจันทร์ทั้งสี่ที่วางอยู่บนโต๊ะหลังจากที่แสงขันหายไปพักหนึ่งดาบทั้งสี่ก็เกิดการสั่นไหวแล้วพุ่งทะยานขึ้นกลางอากาศอย่างรวดเร็วหายวับไปกับตาสักพักหนึ่งแสงขันก็วิ่งกลับมาด้วยสีหน้าดีอกดีใจพร้อมกับดาบวงพระจันทร์ในมือทั้งสองข้าง คงกระพันและทุกๆคนมองหน้ากันแล้วคงกระพันจึงพูดต่ออ่าสรุปได้ชัดเจนไม่ว่าเจ้าของจะอยู่ไกลแค่ไหนก็ตามเมื่อไรที่มีกระแสจิตส่งถึงดาบวงพระจันทร์มันก็จะกลับไปหาพวกเจ้าได้เสมอและก็ไม่มีใครสามารถหยิบจับหรือเคลื่อนย้ายมันได้นอกจากเจ้าของเท่านั้น